สวัสดีครับ คืนวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณสี่ทุ่มที่แคลิฟอร์เนีย
สวัสดีค่ะ เรียมลือทนแล้วนั่นขวัญของเรียม
หวนคิดผิดแล้วขมขื่นฝืนใจเจียมเคยลงเรียม เลียบฟังมาแต่หลัง ยังจำ
คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังเริ่มเราร้องก้องอยู่
แววแววเจ้าหู ว่าขวัญชูเจ้ายังคอย
เรียมลือทนแล้วนั่น ขวัญของงอย
หวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอย
อกเรียมพลอยนึกนายคิดถึงสายน้ำนอง
คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างห้องลงไล่ไม่เว้น
เช้าสายไปเย็น
ขวัญลงเล่น กับเรียม ตอนนี้ก็ข้างนอกมีฝนตกปลอยๆอากาศก็ ค่อนข้างจะเย็น คิดว่าประมาณ สิบสององศาเซลเซียส ตอนกลางวันก็ แถวๆประมาณนี้ครับที่นี่ ประมาณ สิบห้าองศา สิ้นเดือนนี้ก็จะเริ่มต้นซัมเมอร์
เรียมเหลือทนแล้วนั่น ขวัญของงอย
หวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอย
อกเรียมพลอยนึกนายคิดถึงสายน้ำนอง
คลอง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไล่ไม่เว้น
เช้าสายบ่ายเย็น
ขวัญลงเล่น กับเรียม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ